คิม ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆนะ แต่เราเป็นได้แค่เพื่อนกัน
แล้วความรักที่ครูบอกว่าอิงตามคำสอนของพระพุทธศาสนาล่ะคะ
ใช่ค่ะ เป็นความรักเรื่องสุดท้าย เรื่องที่เกิดจาก พุทธ เขาเรียกว่าอะไรนะแพร
เรียกว่าอะไรอะคะ
พุทธศาสนสุภาษิต
ไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะ
ที่เขาบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์เหมือนกับหญิงสาวคนนี้ที่ชื่อว่าว่าจันทร์
อืม
ในอดีตชาติเธอเป็นพญานาคแต่ว่าคู่ของเธอเลื่อมใสศรัทธามากเลยนะในพระพุทธศาสนา เธอจึงออกบวช โดยที่ไม่ได้บอกว่าจันทร์ ตัวของว่าจันทร์เองอ่ะ ก็ตามขัดขวางแล้วก็เป็นเหตุให้เธอต้องเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน เมื่อเธอกลับชาติมาเป็นคนอีกอ่ะเธอก็เลยต้องกลับมาเพื่อทอผ้าและมอบผ้ากาสาผืนนั้นเพื่อให้ชายคนที่เธอรักออกบวชจึงจะเป็นการตัดกรรมได้ไง
เฮ้ยเอก
เอก
เหมือนหลับเลยอะ
นั่งหลับในใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ อ้าวเหรอ
อ๋อโอเค
<laughs> นึกว่าหลับไปแล้วอะ
เราไปดู งั้นเราไปดูดีกว่าเนาะว่าจันเนี่ยจะสามารถทอผ้าสำเร็จไหม
อืมค่ะเพราะไม่เคยได้ยินเหมือนกันล่ะค่ะ
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนได้ คือละวันของชาวบ้านเรามีเป่าเดา ทอผ้าไม่ให้คิดลายสบายทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึมป่วยในใจ โลกนี้ ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เชีวีน้องมีนั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน ถ้าความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แพ้สบายยังชุ่มช้ำไปด้วยรอยน้ำตา เกิดมา ใต้ฟ้า เดียวกัน ถ้าความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แพ้สบายยังชุ่มช้ำไปด้วยรอยน้ำตา บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนได้ คืนละวันของชาวบ้านเรามีฝ่าวดาว รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้ รอ รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้ รอ
อ้าว แล้วตอนจบตกลงมันจะเป็นยังไงอะเอกรู้ปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครูพิกรู้ไหมคะ
รู้สิคะเพราะว่าครูเป็นคนเล่าเรื่องนี้ตอนจบเธอก็สามารถทอผ้าได้เสร็จแล้วก็กล่าวคำอโหสิให้กับคนรักในชาติปางก่อนแล้วเธอก็เสียชีวิต เพื่อเป็นการชดใช้บาปกรรมที่ทำไว้ในชาติที่แล้วไงจ๊ะเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะ พุทธศาสนาสุภาษิตที่บอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ยังคงใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย
อ๋อ ค่ะ
ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของละครที่ยังอยู่ในความทรงจำของหลายๆคน ละครที่มีหลายตอนหลายฉากที่เหมือนกับชีวิตเราไง
โลกคือละครขอให้ทุกคนเตรียมรับมือกับทุกฉากที่กำลังจะผ่านเข้ามาในชีวิต ใครคนหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ให้จริงใจในการแสดงและจริงใจกับชีวิต ที่ทุกวินาทีค่ะ เรื่องนี้งงเนาะ
ใช่ครูก็งง
เยอะอะ
โลกคือละครแบ่งเป็นตอนตอนตัวละครคือคนทุกคน
คนทุกคน
บทในละคร
อาจจะยอกย้อนยุ่งยาก
ฉากแห่งความตาย ฉากแห่งความเสียใจ ต่างมีไว้ให้เราฝึกฝน
เกิดมาเป็นคนยากดีมีจน ความเป็นคนมีเท่าไหร่
อยู่ในละครอาจจะซับซ้อนหรือง่าย
แต่จะเป็น
เช่นไร
จะเป็นตอนของใคร
ฉากสุดท้ายนั้นคือความจริง ไม่เว้นทั้งเลวและดี ถ้ามั่งมีหรือยากจน สิ่งเดียวที่เราทุกคนแน่ใจ คือฉากสุดท้ายต้องตายทุกตัวละคร
ทนไป อย่าอะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย สุขกันเธอเรา ต่อไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเธอเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน
โลกคือละคร อย่าอาวรเลย สุขทุกอย่างเคยรักเราเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร โลกคือ ดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจ เริงรื่น
สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มพอใจชื่น สุขใจดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
สุขกันเถอะเรา สบไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้ายิ้มสู้มันเป็นไร โลกคือละคร อย่าเอาวันเลย สุขคุกยังเคยรักเราเป็นเช่นกัน
ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสุขสันต์ยิ้มสุขตนเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่นสุขกันจะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น
เชื่อจะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
ค่ะและนี่ก็คือ In the Memory นะคะ ละครแห่งความทรงจำในหลาย ๆ คน บางเรื่องอาจจะเก่ามาก ๆ จนบางท่านอาจจะ เกิดไม่ทัน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงขุดออกมานะคะ มันก็มีแง่คิดหลาย ๆ อย่างที่อยากที่จะบอกน้อง ๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกคน แต่ละเพลงนะคะที่ได้ยินน้อง ๆ ร้องหรือไม่ว่าจะเป็นการลิปซิงค์เสียงเนี่ย ยืนยันได้ว่าเป็นเสียงของตัวของน้อง ๆ เอง แต่ในกรณี acting นะคะน้องๆก็พยายามที่จะฝึกได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่า Star Maker ของเราสามารถทำให้น้องๆเนี่ยมีความกล้าแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องเพลงและก็การแสดงค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็มี โอกาสพิเศษพิเศษสำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้นะคะ ช่วยก้าวขึ้นมาข้างหน้าด้วยค่ะ และเพื่อคนพิเศษคนนี้และพิเศษสำหรับผู้คนที่อยู่ในที่นี่ที่เกิดเดือนนี้ เราจะขอมอบเพลงนี้ให้ค่ะ เทพธิดาเค้กเชิญค่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ช่วยกันยกตัวหน่อย
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ค่ะก็ขออวยพรให้น้องเพียงพอนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็เพียงพอสมกับชื่อ แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านที่มีเดือนเกิดใน ที่มีวันเกิดในเดือนนี้สิที่มีวันเกิดในเดือนนี้นะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดี ประสบแต่ความสำเร็จค่ะ และสำหรับกิจกรรมในเดือนหน้านะคะ เราจะมาพบกับความสามารถของน้องๆในแบบ Power Gang นะคะ เขาจะมากันเป็นแก๊งค่ะ Boy Band Girl Group สาวกเตรียมตัวได้เลยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณพื้นที่จากเซ็นทรัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ